หวัดดีครับทุกคน มื้อนี้ออกมาเบิ่งพืชสวนเกษตรของเพื่อนบ้านก็เด้อเห็นบ่เขาปลูกข้าวโพดปลูกหยังกันเห็นบ่ ฝักกำลังงามเลยนี่ เป็นพืชอายุสั้นเขาก็ปลูกกันหมุนเวียนเด้อนี่เห็นบ่นี่ กำลังงามเลยต้นน้อยๆต่ำๆนึงเห็นบ่ต้นบ่สูงเลยเขาปลูก เห็นบ่ เขาปลูกกำลังสวยงามเลย นี่ หมู่บ้านผมก็แปลกเด้อหลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะปลูกผักนี่แหละปลูกข้าวโพดปลูกทุกสิ่งทุกอย่างผักกาดเกิดมันก็ปลูกหมดผักบอกผักบุ้ง ก็ปลูกหลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะปลูกเขาก็จะขายอยู่จังซี่แล้วหมดปีหมดศาสตร์ของเขาจนฮอดฤดูพุ่นละปักดำเทื่อนึงเขาจังเซาปลูก บ่ ตอนเช้าเขาไปขาย แฟนเขาไปหาปูหาปลากลับมาขายตืมกันไปเขาก็พอมีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวตลอดหมดปีเห็นบ่ ต้นน้อยๆเนาะผักบักใหญ่นึงสายพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้เด้อนี่เห็นบ่ ต้นน้อยๆเตี้ยๆนึงเพียงคอเอง ผักบักใหญ่นึง ต้นละ 2-3 ฝักแล้วฝักบักใหญ่ เขาจะปลูกกันหมดเลยครับ นี่ ปลูกกันหมดเลย จักที่ดินจักเท่าใดไร่ต่อเท่าใดไร่แล้วก็จะปลูกกันหมดแล้วบ่ได้ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะผักกาดอิหยังผักบอกผักบุ้งก็จะปลูกเป็นพืชหมุนเวียนกันเนาะ เขาจะปลูกขายว่านี่มีผักกาดมีผักบุ้งเต็มเห็นบ่ผักบุ้งกำลังงามเลย เห็นบ่ กำลังสวยงามเลย พอผักบุ้งโตขึ้นมาก็ถอนไปขาย บางเทื่อก็มีพ่อค้าส่วนไอ้คนกลางเขาก็มารับซื้อแต่ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยขายนะครับส่วนมากบ้านใกล้ตลาดเขาก็จะไปนั่งขายเองได้เล็กได้น้อยเขาไปขายเนาะผักบุ้งเขากำลังงามเลยเห็นบ่ กำลังสวยงามเลยเห็นบ่พอรุ่นหนึ่งโต รุ่นนั้นเขาขายรุ่นนี้ก็ขึ้นมาใหม่ก็ขายรุ่นนี้ไปเรื่อยๆพอรุ่นนั้นขายหมดเขาก็พรวนดินพรวนดินก็ปลูก เป็นผักกาดเป็นมะบวบเป็นอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะหมุนขายอยู่แนวนั้นหมดปีหมดชาติ อันนี้เห็นกันบ่ เป็นป่ามะบวบ เห็นบ่ อันนี้เอาบวบ แก้วมังกรก็มีเขาปลูกไว้ในหัวเห็นบ่แก้วมังกรเห็นบ่บวบ ลูกกำลังงามเลยเห็นบ่บวบเขา เขาก็บ่ได้ปลูกหม้องเดียวแล้ววะ เขาก็มีที่ดินบ่ค่อยหลายกันเนาะแปลงเล็กแปลงน้อยแล้วเขาก็มีกันคนละหลายแปลงนะ ไอ้หมากบวบหมด เขาก็ ขายอย่างอื่นพอหมากบวบแก่เขาก็พรวนดินใหม่ปลูกเป็นพืชสายพันธุ์อื่น ก็ดีถือว่าดีอยู่เนาะบ้านใกล้ตลาดก็ดีอย่างนึงถึงมันสิบ่ได้เงินอิหยังมากมายเนาะก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัว300 400 500พอได้ไปเติมกันกับปลาที่แฟนเขาไปหาปลาแต่บางคนก็บ่กล้าลงน้ำเนาะแฟนบางคนบ่กล้าลงน้ำเขาก็ปลูกผักกับเมียเขาเขาก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวอยู่ เห็นบ่อัน อันนี้ เขามันแก่แล้วเนาะเขาก็ดึงถิ่มเนาะ อันที่ยังเหลือๆอยู่นั่นเขาก็เอาไว้เอาให้มันแตกดอกนะเขาสิเอาดอกมันไปเฮ็ดสายพันธุ์ต่อไปเนาะให้มันแตกยอดแตกกอออกมา เห็นบ่ครับผม ก็ดีอยู่เด้เนาะ ก็ดีอยู่เห็นบ่ เป็นพืชหมุนเวียน เป็นพืชหมุนเวียน ใส่นี่ต้นละมุดผมมันบ่ ต้นละมุดนี่จักสายพันธุ์อิหยังพ่อผมเอามาปลูกไว้แต่สมัยโบราณมันก็บ่ได้ตายเด้ แต่มันก็ออกลูกจั่งซี้หมดปีหมดชาติเลยนี่ ออกอยู่บ่เซาจักเทื่อมันคือดีแต่หวานหวานหวานเจี๊ยบเลยครับละมุดสายพันธุ์นี่ ก็บ่ค่อยได้ดูแลมันมีคนมาขอผมไปหลายหลายกิ่งอยู่ ก็ให้ผมตอนให้ผมก็ตอนให้เขานั่นล่ะตอนให้เขาซื่อๆบ่ได้คิดเงินคิดทองนำเขาดอก เขาอยากเอาไปปลูกผมก็ตอนไปเพราะว่าเขาเคยมาเก็บกินนะเห็นลูกมันแก่มันสุกอยู่ในต้นมันเขาก็ว่ามันหวานมันแซ่บดี เขาว่าตอนให้แหน่ผมก็ตอนให้คนหลายคนนั่นล่ะหลายกิ่งล่ะ แบ่งๆกันไปเนาะอยู่บ้านนอกจั่งซี้ล่ะครับ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่เขาปลูกกัน โอ้ทางพุ่นเขาก็รดน้ำเห็นบ่ แสงสะท้อนบ่เห็นบ่เขารดผักกันอยู่ ส่วนมากเขาก็ใช้ไฟฟ้านี่ล่ะเป็นไดโวไดปั่นน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาลเนาะ เขาก็บ่ได้ใช้แรงมือแรงอิหยังดอก เสียบปลั๊กไฟฟ้าก็ทางรัฐบาลสมัยก่อนเขาก็มีนโยบายเนาะ เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงการเกษตรนี่เขาจะลดให้แบบจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เขาก็มีนโยบายของเขาเนาะรัฐบาลรุ่นเก่าๆสมัยโบราณ ก็โบราณปานใดก็ยังใหม่ๆยังบ่อันนี้ดอก ก็มีก็ถือว่าบ่แพงปานใด เห็นบ่ครับมะถั่วหมกถั่วอิหยังนี่ ฟักทุ่มฟักทองเขาก็ปลูกไว้ถึงมันบ่ได้หลายหยังมากมายก็บ่ได้ไปซื้อเขากินเนาะก็พอได้ขายแหน่ เติมปูเติมปลากับแฟนเขาก็อาจไปหาปลาเนี่ยก็มาเติมกันกับผักเมียเขามาปลูกผักไว้ ก็พอได้ขายมื้อละ200 300ก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัว เห็นบ่ครับ ข้าวโพดแปลงนี้เพิ่นปลูกถี่แรงแต่ว่าก็งามเด้อครับ เห็นบ่นี่ งามเดะนี่ เห็นบ่ ฝักมันกำลังงามเลยแปลงนี้งามอีหลีสายพันธุ์อิหยังเนาะเห็นบ่นี่ ข้าวโพดฝักบักใหญ่เลยนี่ข้าวโพด เห็นบ่ อันนั้น แปลงที่ผมให้เบิ่งมาเมื่อกี้นี่ ยอดมันสิออกสีแดงๆเนาะอันนี้ยอดสีขาวมันสายพันธุ์อิหยังก็บ่รู้เนาะมันมีหลายสายพันธุ์โพด ฝักบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ กำลังงามเพิ่นปลูกถี่นำเห็นบ่ นี่ล่ะเขาก็ปลูกบ่หลายหรอกปลูกเล็กๆน้อยๆพอข้าวโพดมันเก็บเกี่ยวข้าวโพดปั๊บเขาก็พรวนดินปึ๊บ อาจสิปลูกถั่วปลูกแตง ปลูกถั่วปลูกแตงไป เห็นบ่ มันก็เป็นพืชผักหมุนเวียนไป มันก็บ่ได้ไกลบ้านเนาะก็ออกมาหน่อยเดียวปั่นจักรยานออกมาบางคนก็ขี่มอไซค์บางคนก็เดินออกมาเนาะมันอยู่ในบริเวณบ้านแต่เขาก็จะปลูกกันทุกหลังคาเรือนล่ะบ้านผมเนาะ ก็มัน บางคนคนต่างถิ่นเขาบ่ได้ผัวได้เมียอยู่นี่ก็ว่าโอ้บ้านเขาแต่แล้วนะแล้วเขาก็สิบ่เฮ็ดหยังเนาะส่วนมากเขาไปรับจ้างต่างถิ่น มาอยู่บ้านนี้ได้บ่น้อก็ว่าเขาคือดุแท้ พอมาอยู่แล้วก็มันเป็นจั่งใดล่ะครับเห็นผู้อื่นเขามีรายได้เนาะเขาได้ค้าได้ขายตลอด เขาได้ค้าได้ขายตลอดทีนี้มันก็เป็นความมั่นในโตขึ้นเองเดะบ่มีไผบังคับเดะเห็นผู้อื่นมีรายได้เขาก็มั่นเขาก็ขยันเองโดยอัตโนมัติ ก็บ่มีไผบังคับเห็นผู้อื่นมีรายได้ตลอดเราสิอยู่ซื่อๆมันก็อยู่บ่ได้มันก็เลยเฮ็ดให้เราขยันนำเนาะ ซั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอระฆังนะครับสวัสดีครับ
โอ้ผักนอกสดบ่ ผักนอก
รถทั้งเก้ย
รถนี้ก็ไม่